สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาปีนต้นไม้กันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะปีนต้นอะไรกันนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ ชอบปีนต้นไม้ค่ะ พออายุเลขสี่ขึ้นก็ยังจะชอบปีนอีกนะคะ หลายๆคนห้ามค่ะ แต่ว่าชอบนะคะ ของที่จะปีนนี่ก็คือจะเป็นต้นเงาะนะคะ เงาะนี้ปลูกมาหลายสิบปีแล้วค่ะ ต้นมันจะสูงนะคะ อายุไม่ใช่ปัญหานะคะ แต่น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ เป็นปัญหาค่ะ เขากลัวกิ่งเงาะจะหักอะนะคะ เดี๋ยวต้นเงาะจะเสียหายค่ะ ไม่ใช่คนจะเป็นอะไรนะคะ ชอบให้ลูกๆปีนต้นไม้ด้วยนะคะ แต่ว่าลูกๆก็อย่างว่าค่ะ เด็กสมัยใหม่นะคะ พ่อแม่หามาให้ทุกอย่างเลยอะค่ะ ที่สำคัญเพื่อความปลอดภัยนะคะ อยู่เป็นกองเชียร์แล้วก็ผู้ช่วยให้แม่ข้างล่างก็ได้ค่ะ ปีนี้เงาะลูกดกนะคะ แต่ปัญหาก็คือลมจะพัดแรงนะคะ ทำให้ลูกเงาะร่วงไปเยอะเลยนะคะ เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะทยอยสุกแล้วนะคะ เราก็ทยอยเก็บกินค่ะ กิ่งเงาะนะคะ มันจะไม่แข็งแรงเหมือนกิ่งมะขามนะคะ กิ่งเงาะเนี่ยค่ะ จะมีแมลงชัยไว้นะคะ ทำให้มันเปราะบางง่ายต่อการหักนะคะ การที่เราจะปีนขึ้นไปนะคะ เราก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่ากิ่งนั้นแข็งแรงหรือเปล่านะคะ เงาะสอยไม่ยากนะคะ เพื่อนๆเคยสอยเงาะกันหรือเปล่าคะ ถ้าไม่เคยนะคะ มาที่บ้านได้เลยค่ะ ช่วงนี้กำลัง เอ่อ สุกเริ่มสุกเริ่มที่จะทยอยทานได้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาแล้วจะให้ขึ้นฟรีๆเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ แต่พนักงานของเราหายไปไหนหมดคะ โอ้ ได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ จะรับก็รับไม่เป็นอีกนะคะ ถ้างั้นก็โยนลงพื้นก็แล้วกันค่ะ
เฮ้ย ไม่กล้ารับ
ช่อไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าลูกมันโดนลมพัดร่วงไปเยอะเลยอะค่ะ ยังสูงได้อีกนะคะ ปีนต่อได้อีกค่ะ ชอบนะคะ ข้างบนวิวจะสวยนะคะ ลมก็พัดสบายดีด้วยค่ะ เราจะเลือกสอยเฉพาะเงาะที่เป็นสีแดงแล้วนะคะ เอาไม่เยอะค่ะ เอาพอประมาณนะคะ พอได้กินกันนะคะ เพราะว่ามีผลไม้เยอะแล้วค่ะ หลายอย่างเลยนะคะ วันนี้ การปีนต้นไม้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของครอบครัวตามวิถีคนบ้านๆนะคะ มีความสุขกับการได้ปีนต้นไม้นะคะ เด็กๆก็ชอบนะคะ มีความสนุกกับ เอ่อ ธรรมชาติอย่างนี้นะคะ ดีกว่าไปนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะ ได้กินได้สนุกค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เงาะมาพอประมาณแล้วนะคะ ได้สนุกกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกกับกิจกรรมของครอบครัวของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ